ได้ไงเนี่ย
ไอ้บอลมึงจะขอโทษเหรอบอล
เดี๋ยวคุยรายละเอียดต่อ
หลังๆจบมาได้บอล
โจ
เออพี่โชคพี่ไปเอาออก
เออไปเอาของแก๊งได้ไง มันเป็นอนุญาตเลย
โจกเล่นไหมเนี่ยโจกพรุ่งนี้มาไหม
หัวแก๊งเนี่ย ไปเอาไอ้เนื้อออกแก๊งได้ไง
กูไม่รู้กูมาทันหรือเปล่าบอกไม่ได้
ไอ้พัดมันหัวแก๊งเนี่ยไอ้พัดหัวแก๊งเนี่ยมันฉุนเลย
ไม่ได้ฉุนพี่ไม่ได้ฉุนแต่พี่เนิร์ดเขาเล้าหรือพี่
เอามึงส่งเจ็ตไปรับกูเด็มาเนี่ย
เออเขาเล้าหรือใช่ป่ะพี่เนิร์ดผมบอกให้
นี่มึงมายืนนี่ดิเพื่อนมีอะไรทางนู้นนะ
ไม่ออก
ยังอยากโดนผู้ชายเล้าโลมเมื่อไหร่ปะ
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยมึงว่าเขาหักหน้ากูเกินไปปะ
หักหน้าหักหน้า
หักหน้าหักหน้าต่อน้องๆน้องๆวิดีเฟล มึงว่าเขาหักหน้ากูเกินไปปะ
หักหน้าเกินไป
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเกินไป
สามแล้วกัน
อะไรวะจุก
เอากูตีหน่อยอ้อน ลงเลยสัตว์
ไอ้จุกอย่างเกเรเด้
ผมจะแทงอย่างเดียวเลยอะ
นักเลงกิ้งคนนี้บอกให้
จิมครับฝั่งจิมมีใครบ้างนะที่มาใหม่
จุกที่ตัวฟันเหลือง
มีโจ
มึงอะตัวฟันข้าวโพด
มีของมีคมนิดหน่อยแม่งทำเองเลยเกี่ยวกับเหมือนไอ้ตัวอะไรชอบถ่ายรูปลงเฟซ
อ้าวแซ่ปะเนี่ย
ถ้าชุบที่ได้ชุบที่ได้
ไม่ได้แซะ
ใช่เอาชุบร้อยครับอันนั้นจะได้ชุบร้อย
เรื่องชุบคนผมว่า ชุบทุกคนครับแต่ไอ้สามคนที่พูดไปไม่ค่อยชุบ สัตว์
หนึ่งไลออน สองไอ้แฟง
เอามาสี่อ่ะแล้วก็เผื่อสำรองได้ไหม
อ๋อโอเค
พี่จุกรู้ไหมเนี่ยเขาทำอะไร
เอา
มึงเห็นไอ้แฟงยังเห็นปะมันมึงเห็นมันไหมมันไปยืนอีกกลุ่มหนึ่งเห็นปะ
เกอร์มาเอามา
ไม่
ไปอีกกลุ่มนึงเห็นปะ
นาย
มันจะไปยืนหลอกเขาไอ้เหี้ยเนี่ย จะบาป จะบางจะแทรกจะแทงเขา
งานเด่นนี่ผมมาให้มันจริงๆนะพี่รู้ป่ะพี่ลองถามไอ้เวทดิพี่ลองถามไอ้เวทพี่ลองถามไอ้เวทอ่ะ
เขามีใครนะ
พี่ลองถามไอ้เวทเลย
ไอ้เวทมึงลองเรียกหักหน้าดิแบบมึงเฮ้ยมาดิมาดิ
ก็พี่ดูดิมันชอบเด็ดไว้เฮียเนี่ยรั่วจัด
โอ้ย
ดูมันยืนเยส ดูมันยืน อย่างเลื้อนอ่ะ
โอ้โห
อย่างเดียวแล้วทำอะไรน้องไปเคนอ่ะไปเคน
พี่รู้ว่าผมเคยทะเลาะมันด้วยนะพี่แฟน
ได้เหรอ
นานแล้ว
จังเลยนะ
นานแล้ว นานแล้วใช่
จะบางจะฉากไม่ได้เลยตอนเนี้ย
มึงนำมึงดูน้องอ่ะใครเล่นโหดเข้าตามก็บอกกูดิ
พี่จิม ได้พี่จิม แล้วก็สาม ถ้าเอาเรื่องชุบพี่จิมสามแล้วก็ ทำไมอ่ะพี่ ระหว่าง สอง ชุบ มีเป็นชุบเป็น
ได้เอามาสองคนแล้วอีกคนหนึ่งเอาไม้อ่ะ
โจ
โจมาโจมาโจมาโจ
เฮ้ย
โจเขาเรียก
ยืนเรียนรวม
โจไปดิ เฮ้ยเขาเรียก
คนที่ชุบอะออกมา
มันไม่ค่อยทักผมก่อนนะพี่
พัดทำไมไม่ทักไอ้โจพัด
เออพัดไม่ทัก
บอกเองเปลี่ยน
อะไรนะไม่ได้ยิน
ไอ้โจเนี่ยไม่ทักไอ้โจ
ว่าไงครับเพื่อน
แต่ดังมันก็เปลี่ยนไปเนาะ
นาน
ยอกยอกยอก
อีกคนนึงเอามีใครนะที่ไม้โหดอ่ะอีกคนนึงใคร
เจ็ดกับตัวเหลือง
ครับว่าไงครับพี่ทหาร ตลกไหมเนี่ยพี่
เลกับ
แค่นี้จะได้นั่งรถที่โจขับอีกแล้ววะ สมัย UF ยังไม่ได้โชว์เลย
เออ
บอกจะโชว์จะโชว์เกมจะโชว์จะโชว์เกมนี่เฮีย
เหมือนมาให้โดนหักหน้าเลยหัวร้อนจัดตอนนี้
หักหน้าเรื่องอะไรเนี่ย
ได้หมดเลย
โหลนาย ได้โดนหักหน้าเรื่องอะไร
มาเลย
ได้ครับพี่
ชุบนะมึงเล่นชุบนะ
ได้ครับพี่
ไปยืนนู่นไปยืนนู่นไปยืนนู่นยืนกับเพื่อน
ครับ
สุดท้าย
ไอ้โจยง่วงปะเนี่ย
เฮ้ยฮัลโหล
หิวเขา
เขาคุยอะไรกันเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่เขาตอนนี้เขาน่าจะเลือกคนอยู่มั้งก่อน
เขาบอกว่าไอ้บางอยู่ไหน
เขาเลือกฝั่งนู้นอยู่
ใครคนเพื่อน
คนเดียวกัน
เลือกเลย
ดีนอยู่ปะ ดีนอยู่ปะ ไอโซนอะ
อยู่อ่ะพี่
พี่ครับ
เดียวมาดีน เดียวมาชุบนะมึงอะ
อยู่ไรปะ โอเค กูคุยนะ ก็คือเดี๋ยว พี่รบกวนเพลงหน่อยพรุ่งนี้น่าจะมี ไป เล่นกับ XD รู้จักกันไหมเขารู้จักกันไหมแก๊ง XD รู้จักกันไหม ที่32บิต แล้วเดี๋ยวเป็น30 30กี่ไฟล์นะ5ไฟล์เหรอเจ็ดใช่ปะ
ห้าไฟ ห้าไฟ จริงๆมันนับรวม10เพื่อน
สกอร์รวมใช่ปะนับสกอร์รวมใช่ปะ
ใครเอาเขาเอาสกอร์รวม10
เออก็ไปบ้านเขา เดี๋ยว น่าจะ เอาพวก วีซ่าก่อนมีป่ะมีลงวีซ่าอะไรมาน้องอะ
32มีกันยังอ่ะไม่อันนี้
มีหมดยังใครไม่มีปะ
มีใครไม่หลับอ่ะ
เออ
อย่าลืมไปเอานะ
เอ้ยเดี๋ยวเธอพี่ฟังหน่อยวะ
ได้พี่
ฝั่งเว็บมีหมดแล้วครับน้อง
ฝั่งน้องเราจะไปเอาหมดเลยพวกเวย์
เหมือน
อ๋อมี
เหมือนเมื่อวาน
ทำหมดแล้วใช่ปะ
ครับพี่
โอเค
เหลือแค่เนี่ยที่เอาออกมา
อ๋อโอเคเดี๋ยวมึงไปเคลียร์ให้เจ็ดส่วนฝั่งเวทก็เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวให้ได้ส่งให้พรุ่งนี้น่าจะเจอที่นู่นสัก2 ทุ่มก็ได้ครับเราเต็มตัวสักชั่วโมงหนึ่งเผื่อ cast เผื่ออะไรกันด้วยแล้วก็มันอาจจะเป็นไปในนาม 21 นะไม่ได้ไปนามแบบนามเซิร์ฟหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้ที่แจ้งไว้ก่อน
เข้ามาแล้วอ่ะ
แล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับแบบอาจจะเป็นทัวร์ในอนาคตสำหรับพวกเดี๋ยวน่าจะเป็นแก๊งพวกเองหรือว่าที่พวกเองไปทำแก๊งกันอะไรเงี้ยเออก็รอดูว่าถ้ามันเป็นผลดีแล้วก็ช่วยกันไป run กันไปก็ทำทัวร์ทำอะไรกันเงี้ยเดี๋ยวลองดูถือว่าเพลงก็มีส่วนร่วมในการเริ่มต้นแล้วกันตรงเนี้ยทุกคนขอบคุณนะที่มาวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยครับที่มาช่วยมาอะไรเงี้ยขอบคุณมากเลยพรุ่งนี้เจอกันที่
เบ่งกล้าม
32 บิตสัก2 ทุ่มนะเพื่อนเจ็ด2 ทุ่มนะ
อะไรใช่เหรอ
เออถ้ารู้สึกขอบคุณให้ถอด
เราฝากเลยนะพรุ่งนี้ขอแบบ
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวโดน
โหดๆนะโหดๆเดี๋ยวตบเจ้าบ้านหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมีมันเป็นเล่นสองเดี๋ยวเล่นที่นี่ด้วยหนึ่งแล้วก็เล่นที่บ้านเขาก่อนเราไปเล่นที่บ้านเขาก่อนที่32 บิตก่อนแล้วก็กลับมาที่ไทม์อีกสัก5 fight อะไรอย่างงี้เดี๋ยวฝากเพื่อนด้วยนะของทุกคนฝากด้วยนะ
ครับพี่ได้ครับ
เต็มที่เต็มที่แล้วไอ้เรื่องซ้อมมึงว่าไงเจษมันต้องวงต้องวอร์มแล้วหรือว่าเล่นเลยได้เลย
ต้องถามน้องอ่ะผมได้หมดอ่ะต้องซ้อมไหม
เออน้องมันว่างปะพวกเนี้ย
พรุ่งนี้มาเขาไป warm ที่นู่นก็ได้ไหมพี่
เออพรุ่งนี้เขาไปบอกพี่นุ่นก็ได้นะพรุ่งนี้เขาไปรอที่นู่นเลยก็ได้นะถ้ามาไวหรืออะไร
แป๊บเดียวน่าจะได้อยู่อะพี่
เขามี Warzone เอาไอ้นี่ใช่ Warzone ไอ้ดับมีปะที่นู่นอะ
น่ามีนะพี่น่ามีครับ
เออถ้ามี Warzone ก็ไปลองสคริปต์ลองอะไรก่อนเผื่อมีแบบชุบแปลกๆหรือว่าแบบไม้สคริปต์แปลกๆอะไรเงี้ยเออฝากเองเข้าไป warm เลย
ไม่รู้ได้ไง
ประมาณนั้นยังไงก็ฝากด้วยพรุ่งนี้เจ็ด
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้าที่ไทม์เดี๋ยวคุยกันหลังจบพรุ่งนี้ว่าจะเล่นที่เล่นวันไหนอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเป็นเสาร์หน้าเสาร์ที่ถัดไปก่อนที่หลังจากพรุ่งเนี้ยเพลงว่างอยู่ปะมีใครไม่ว่างปะ
เสาร์อาทิตย์หน้าใช่ไหม
เอออีก2 อาทิตย์อะอาทิตย์ต่อไปอะไม่ใช่เสาร์เนี้ย
อ๋ออาทิตย์ต่อไป
เออเดี๋ยวไม่เดี๋ยวรอคุยเนี่ยก็คือที่แผนไว้ก็น่าจะเป็นสักเล่นสัก2 เสาร์เผื่อให้เขาได้ซ้อมเผื่ออะไรเงี้ย
ก็คือวันที่หนึ่งอ่ะใครไม่ว่างวันที่หนึ่งเสาร์อ่ะวันที่หนึ่ง
มีปะมีคนติดธุระปะ
วันที่หนึ่งครับ
เงียบนี่คือไม่มีนะกูตีไม่มีนะ
อ๋อเลว่างใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาโซนมาแทนโซนมาแทน
ได้ครับได้
เออ ตามนั้น
เสาร์ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอพี่เจษเสาร์25ไม่ใช่เหรอ
25ว่าเดือนที่หนึ่งเฮีย 25
25
นายบอกสองเลื่อนไป2 อาทิตย์ไม่เหรอ
ไม่ก็สองเสาไงเราเล่นสองเสาเสานี้กับเสาหน้าไง
อ๋อ25
เสาร์พรุ่งนี้กับเสาร์25ป่ะ
ถ้างั้นก็25
เออก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากเข้าไป warm ก่อนนะน้องอาเธอร์ฝากเอาไว้ฝากพี่ฝากเลยนะ อาเธอร์ฝาก JK เวทฝากเลยนะน้องพรุ่งนี้ค่อย warm
ได้พี่
เดี๋ยวแล้วก็เอาน้องๆของเราไปด้วยเจ็ดเอาไป warm
ได้
รอหน่อย ประมาณนี้ อะไรวะไหนลองนับดิเจ็ดลองนับหัวดิตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย นับเดี๋ยวว่ากี่คนละ
27ขาดพี่ตูนลุงแม็กอาติ30
ครบแล้วปะทางนั้นอะ
ครบอันนี้27
อันนี้มึงตัดสำรองแล้วใช่ปะ
ตัดสำรอง
เนี่ยฝั่งเนี้ย
ไม่ได้ตัดเลย
ต้องตัดออก
9
ก็เหลือตัดไป2ก็เหลือ25ปะ
เออใช่
โอเคไม่เดี๋ยวมีของไอ้นี่ที่มาเนี่ยของเอาเบคไม่มาใช่ปะน้อง ไม่มาคนหนึ่งปะ
ใช่ครับพี่
ใช่มาคนหนึ่ง
26
คนหนึ่ง
26แล้วก็มีใครว่าฝั่ง JK ก็มีแค่2คนก็นับไปแล้วอยู่ใน30ก็เป็น29ป่ะตอนนี้มี29ป่ะทางนั้นอะ
อืม
จุกอะ ไอจุกนับยัง
จุกไม่ได้นับ
ร้านมาหมด
ทันไม่ได้จุกเอาไงเนี่ย
ร้านบนพี่อยู่คนเดียว
ไอ้ดาวนับยังนับไอ้ดาวเลยป่ะตรงนี้นับไอ้ดาว
นับหมดแล้วผมนับหมดเลย29
พี่ตูนมีแล้วพี่ตูนอยู่ในสล็อตแล้วก็น่าจะครบแล้ว29เดี๋ยวขาดคนนึงไม่เป็นไรคนนึงหาได้แป๊บเดียว ถ้ามันขาดนะน่าจะไม่ขาดหรอก นับกันแล้วใช่ปะนับรวมแล้วใช่ปะ
นับ
โอเค ตามนั้น โอเคก็มีเรื่องคุยมาเลยครับน้องเดี๋ยว เพลงมีธุระต่อปะพวกฝั่งอเวก
วันนี้ว่างครับพี่ว่าง
ว่างอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับใช่
โอเค ได้เดี๋ยวไอเจส
ฮะ
ลองพาน้องไป warm ดูได้นะสคริปต์ที่เนี่ยมันก็มึนอยู่นะ
ใช่ที่นี่อาจจะมึนๆอยู่
อ๋อไอมินส่งข้อความมาอยู่วะ ไอมินฝากบอกว่า คิดถึงทุกคนอะไรเงี้ย อยู่พวกเราทั้งหมด โรเบโต้นะครับน้องเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมันแวะมาหา เฮ้ยเก่งเหรอเนี่ยเก่งกันไหมเนี่ยไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยวะ
ได้ยินฟังพี่อยู่อ่ะพี่
ไอออน
เอ้ยหรือบอกว่าบัฟได้นะ บัฟได้แต่ว่าอยู่ในกรอบนะ
เขาให้เล่นบัฟกันแบบปกตินะเขาบอกไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มันเขาบอกอย่างนี้
ชื่ออะไรนะ
บัฟได้เลย JXD อะไรเงี้ย
แฟรงค์บอกอยากบับลอยครับ
ไม่มีครับ
กูบรรดาระดับดาราแรงมาก
เกมบัฟลงระดับสตาร์ไฮ
ที่นี่ไม่น่ามีอะไรนะพี่น่าจะเรื่องชุบ
โอ้โหเดี๋ยวที่นี่ติดเรื่องชุบเรื่องเดียว อะไรเนาะ เบคเหรอ
เฮ้ยคิดถึงบอสว่ะ
เฮียเขาคิดถึงบอสเลยว่ะไอ้พัด
เออเอาเมื่อกี้มีแต่งงานเหรอน้อง
มึงรู้จักเขา
อะไรผมรู้จัก
เขาคอยที่
เองจะแต่งงานเหรอน้อง
อ๋อใช่
เออบอสอะไร
แต่งใครวะ
ไม่ไอพัดล้อหลอกไอพัดล้อหลอกเมื่อกี้มันบอกผมคิดถึงบอส
ครับ
อยู่นี่พี่
ไอ้พัดมันคิดถึงบอสไอ้นี่บอสชอปเปอร์เขาไอ้พัดอะไก่แฟง
อาทิตย์หน้า
ยัง ไม่ได้คุย
ใครมีใจยกมือ
อาทิตย์หน้าได้ครับ
อ๋อ ใช่ ไม่มีการเชิญหรอวะอาเธอร์น้องเขาเชิญแล้ววะเห็นว่าน้องเขาเชิญแล้ววะ
พูดว่า
ไปได้ไหมครับน้องชาย
เออ
เอ้ย
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
ไม่ควรเอ้ย
เอ้ยเอาอีกแล้วล้อหลอกกันนะโดนนะ
เฮ้ยงานแต่งเลยจังเลยนะแต่งวันไหน
ไม่เล่นไฟ
ฝากเลยนะพวกคุณพรุ่งนี้ฝากเลยนะเดี๋ยว รบกวนด้วยครับโจเซฟไม่เห็นแนะนำตัวโจเซฟไปไหน
กินข้าวอยู่เดี๋ยวพี่อยู่บนหลังผมเนี่ยพี่
โอ้ ได้เดี๋ยวถ้าสมมติมีทัวร์มีอะไรเดี๋ยวพี่เชิญเองไปเข้าร่วมด้วยนะโอเคป่ะน้อง ว่างอยู่นะว่างอยู่ครับ
ไอ้แบงค์มันหาไฟล์อยู่
เต่าได้ป่ะน้องให้มันชื่นใจได้ไหมครับน้องชาย
เออมึงเงียบกันหมดเลยเว้ย
น้องเนี่ยเก่งเลย
เก่งเหรอ
ใช่พี่น้องเก่งเลย
เข้าน้ำแป๊บเข้ามือ
เก่งน้องชายเก่งเรื่องอะไรวะ ชิวชิว เฮ้ยมีอะไร JK วะเนี่ยมึงยืนไม่คุยกันเลยเนี่ยเฮ้ยมึงมีปัญหากันเนี่ย
ล้อหลอกอะไรมึงอะตัวล้อหลอก
อ๋ออ๋อโอเคโอเคเอารถออกรถออกรถออกรถมันขั้นไว้เหรอ
ไอ้รวมหน่อยรวมหน่อย
เออรวมหน่อยดิโหยเหี้ยมึงเล่นด้วยกันพรุ่งนี้มึงรวมกันหน่อยดิเออ
คุยกันหน่อย
ไอ้พัดบอกว่าร
ถบังกับผมเมื่อกี้
มีหน่อย
เอาอีกแล้ว
เหรอ
ใช่มันเป็นตัวดาราอะไรของเขา
เอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแนะนำตัวกันสัก 2 ทุ่มครึ่งที่นู่นเดี๋ยวยืนเรียงแถวกันเหมือนที่เราไปเล่นที่โฮปอะนั่นแหละเดี๋ยวเจอกันที่นู่น
เขาก็เพิ่งบอกรู้จักเขาไม่ได้เหรอ เอาดี
ไหนวะ
โอเค
ล้อหลอกนะ
แต่งวันไหนบอกเลยนะน้องเดี๋ยวพี่พาน้องๆไปโต๊ะจีนมีว่าไอ้จุกมีมึงว่าไอ้จุกอย่าลืมไอ้นี่นะถุงแกงร้อนนะเพื่อน
ได้ครับ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยฝากด้วยขอไม่ขอออเดิร์ฟนะครับขอไอ้นี่นะท่อนฮุกเลยนะ
ขอเป็น main นะขอเป็น main นะ main นะ
เป็น main เลยไม่เอาออเดิร์ฟนะไม่เอาพวกขบเคี้ยวอ่ะ
เขาขอไม่รอแต่หอกลับเขาบอกเขาขอ
ห้าไฟกำลังพอดีนะเพื่อนนะ
ใช่ห้าไฟ
เออกำลังพอดีไม่รบกวนเวลาน้องไม่รบกวนเวลาน้องมาเยอะด้วย
ใช่ใช่ไม่ค่อยนานมาก
โอเค
เอ้ย
เอ้ยไอ้แฟงเอาอีกแล้ว
บอสเก่ามาวะ
จัดไป เจ๊ไม่อะไรคุยต่อวะเพื่อน เดี๋ยวให้น้องเขา ไปนี่หน่อยเผื่อวิ่งเล่นแถวนี้
ผมว่าผมไม่เพื่อนก็อยากให้เต็มที่พรุ่งนี้แหละ
เดี๋ยวนายคุยดิเพื่อนเขาไม่กล้าคุยผมเพื่อนนายคุยดิเผื่อเขาได้กล้าคุยนายสนิทน้องๆอ่ะ
โอ้เวกน้องพูดหน่อยได้
เก่งพี่เก่งพี่
ให้เต็มที่ไม่มีอะไรหรอกพี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดหรอกพรุ่งนี้ก็อยากให้แบบว่า
แล้วเพื่อนอยู่ที่ไหนกันนะปกติอะ
ที่กัน
ตอนนี้เหรอครับ
อยู่สตาร์
ใช่ครับสตาร์
โอเค
อ๋อโอเค
มาละ
ลองได้สกิปนี่ลองเล่นดูมันน่าจะแบบ มันไม่มีแคนอะชุบอะ
ได้ครับพี่เดี๋ยวให้น้องๆลอง
นะครับ
เหี้ยแฝงมึงนี่เหี้ยจริงนะเหี้ยแฝง
ฝากข้อความมา
ไอ้เหี้ยมันได้ยินนะเว้ย
ส่งข้อความรัวๆเลย
ผมก่อนมันได้ยินนะ
ร้อนมากเดี๋ยวมันมาหา ตามนั้นเดี๋ยวไอ้พาไอ้เดี๋ยวพาน้องๆทัวร์ได้นะเพื่อน
ได้มันได้
มันอยู่ผมไม่เก่งไงเดี๋ยวให้มึงพาไปทัวร์หน่อย
ได้มันได้
โอเคโอเคเอ้ยเดี๋ยวเจอกันน้องเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ที่32 ปีนะ
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ้ไม่พูดกันเลยอ่ะ ไอ้ใครไอ้ฝั่งนี้ไม่ได้ไปลิสไอ้นี่
ออกแกงยกมือ
เลขขนาด
วงใหญ่วงใหญ่
ส่งไปกลุ่มไอ้นี่เลยนะส่งไปกลุ่มเลยนะ
ส่งเลขเอ็ม
ขอให้เขาเจอคลิปนี้ดีนะแบบเวลาเขาเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเนี่ย
เอ้ยยืนแข่งกันเป็นหินเลยเว้ย เคลียร์หน่อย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  มีใครหาวัดไม้ปะโหดๆเดี๋ยวเพื่อนเอาไม่มีอะ
พี่จุกเหรอพี่จุกเขา
ไอ้จุกอะไอ้จุก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้จุกอยากว่าต้องไปไอ้จุกอยากว่าต้องอยากว่าต้องไปบ่อโซน
ไม่วัดเว้ย
วัดด้วย
อีชิมา
ฟองที่ไหนนี่
อีชิมา
ไอ้ฟองอยากถ่ายรูปกับพี่แจ็คเหรอไปดิ
แบงค์ไปแล้วไอ้แบงค์ไปแล้วไอ้บ่าวไปแล้วไอ้แบงค์ไอ้บ่าวไปแล้วไอ้บ่าวไปแล้วไอ้บ่าวเดินไปแล้ว
ได้ไปดิ
ไปดิไปดิ
บ่าวเดินไปแล้ว
ไปดิไปดิ
ไปดิฟองไปดิฟองเดินไปดิฟอง
ใครวะพี่
มาเลยมาเลยน้อง
น้องมา
บ่าวไปแล้ว
ไอ้บ้างไอ้บ้าง
ไปดิ
ผมขอถ่ายด้วยครับพี่
ไปดิไปดิถ่ายดิ
ใครถ่ายวะไอ้บางไอ้บางถ่ายเหรอ
สภาพหัวมึงหน้าโคตรน่าหยิกอะเนาะ
ไอออนเอาอีกแล้วไอออนลงอีกแล้ว
ผมจะเอาไปลง story ครับ
มึงไปลงแมวลงหมามึงเหมือนเดิมมาดีแล้วมึงไม่ต้องมาลงนี้หรอก
พี่จุกพี่อย่าลืมนะเซ็นลายเซ็นให้ผมนะผมจะไปสัก
ได้เดี๋ยวเอาพันตำลึงให้เลย
เออ
คืออะไรพันตำลึง
พูดถึงเรื่องลายเซ็นไอ้เหี้ยกูนึกออกแล้ว
อะไร เรื่องอะไร
เดี๋ยวพันให้ ใครต้องการลายเซ็นแต่ว่าเอากระตาเมจิกมาด้วย
พี่แจ็คพี่เซ็นลายเซ็นเสื้อให้ผมเลยได้ไหมเนี่ย
ได้
เออพี่แจ็คพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมขอได้ไหมพี่ผมขอได้ไหมพี่ชาย
มันหัวการค้าเว้ยมันหัวการค้า
เสื้อพี่ผมยังมีอยู่นะแล้วก็มีกล่องครบด้วยพี่เซ็นให้ผมได้ไหมครับพี่
เอามึงขายไปแล้วไม่ใช่หรอ
ยังอยู่
อ๋อตอนนั้นเห็น
อยู่
พี่เซ็นให้ผมสักตัวได้ไหม
พี่แจ็คเซ็นให้ผมได้ไหมพี่
ได้เซ็นได้
ได้ครับพี่ได้ครับผมครับ
เฮ้ยกูรับขายนะกูขายดีนะ
เอาได้ฝาก
ได้
นะ
พี่ฝากด้วย
20% 30% จากราคาเสื้อถ้าขายได้
พี่แจ็คเพิ่มเท่ากับไปนี่คูณ 1,000%
30% 30%
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงไปนั่งไลฟ์สดขายกันเลย
สวัสดีครับ
กูมือฉมังนะการขายอ่ะใครอยากได้ป่ะเอาป่ะ30% พอ
ฝากตัวด้วยครับ ผม
บ้านเรียกป๊าป๊าได้ไหมอ่ะ
เด็กใหม่ดูเฟิร์ม
มีใครหิว
เอาเห็นขอลายเซ็นเดี๋ยวทำให้
พ่อบ้านเรียกป๊าป๊าได้ไหมป๊าลูกป๊าป๊าที่ไม่ใช่พ่อหรือเปล่า
อ้าวเงียบเงียบหมดเลยสัตว์
ไว้ก่อนนะ มีลูกสาวกับลูกชายสองคนก็พอแล้ว
ไม่ก็ป๊าป๊าที่ไม่ได้แปลว่าป๊าป๊า
รอที่อะไรขายหมดแล้ว
พี่ขายเท่าไหร่
เสื้อกูใส่ไม่ได้
อันนี้คือ
12,000ขาย12,000
14,000
14,000
14,000เลยเหรอ
เออ14,000
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวรอเจ๊มึงเดี๋ยววิ่งรอเจ๊
30%
โอ้โห
ไหนอะ
เอาไม่ได้14,000มึงให้แค่3,000นะเอ้ยไม่ได้11,000ก็
อยู่ไหน
3,000เองนะ
ขุดเหมือง
เออ
ไปดิ
ไปด้วย
โอ้โหเอาดีพี่ไอ้นี่
มาแล้ว
เหรอ
ขายมึงก็ได้
เหรอ
ไม่ขายมึงก็ได้
งั้นรอก่อนเลย
ไปหาลุงลุงก็บอกจะให้กูอยู่มาขายไม่เอามึงก็ได้
ไหนใครถ่ายรูปคนไหนอะน้องอะไร
ไม่ผมซื้อเองอันเนี้ยสองตัวด้วย
ใครนะใครนะ
วอวอ
มาดิมาดิ
มึงก็ขายของกู
นี่มาดิพี่
ไหนถ่ายดิ
ไม่ผมต้องไปเอาลายเซ็นก่อนถึงจะขายออก
อ้าวถ่ายได้
น้องเขินนะพี่น้องเขินน้องเขิน
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินมาถ่ายเลยถ่ายได้ครับน้องเอาเลยครับ
ไอ้อะ
อะไร
ถ่ายรูปกับพี่แฟรงค์ยังมา
เอ้ยเขาอยู่ถ่ายรูปเพลงอะไรเพื่อน
ไอ้บังไปไหนวะ
มีไปดูมีไปดูนะครับ
เนี่ยไปเรื่อยจัด
ไอ้แบงค์ทำอะไร
ไหนวะ
ทำอะไรนี่ของอะไรอะ
ไม่รู้นี่เขาไม่บอกด้วย
ใครเข้าบ้านกูปะเฮ้ยโหล
ไอ้นายไอ้เกอร์ไหนวะ
เจ้าบ้านเขายังไม่ได้เข้าเลยนี่
เอาเลขดิสมาแบลไว้ดิสก่อนมึงอะ
เข้าเลยนะ
มีไหมผมมีนะเสื้อ แต่ลืมแล้วผมลืมแล้วว่าอยู่ไหนไม่รู้ตอนย้ายบ้านไม่รู้เอามาเปล่า
ไหนพี่จุก
อะไร
ไหลดิ
อะไรที่อะไร
เดี๋ยวไม่มีเซ็นเลยนะ
มึงก็หักเปอร์เซ็นต์มาให้กูก่อนซีเดี๋ยวกูเอาให้
เอาไป10%เอาไป10%
กูไว้10%ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูเป็นไอ้นี่เหรอ H&M เหรอ
10%
นี่เขารับหิ้วเขาเรียกว่ารับหิ้วรับหิ้วเขาเอา20 30
คิดแพงคิดแพงไป
คิดแพงดิครับมึงมานั่งขายเป็นกูไหมล่ะ
เนี่ย
10%ก็พอแล้ว
มึงเคยเห็นแบบพวกพี่พิมพ์ริพายพี่วิลเลียมไหม
โอ้เขาไม่เอาเปอร์เซ็นต์หรอกนั่นอ่ะ
กูไม่เชื่อ
ทำไปถามดิ
แต่พี่ฟันเหลืองจริง
ไม่มีหรอก
เธอ
ของเขาไม่เอา
เดี๋ยวเธอพาน้องไปเล่นหลัวให้น้อง
ได้ไปได้ครับ
เออ
ไปไปไป
ไปน่าจะอยากระบายแล้ว
เอาไปออนปะออน
ไอ้อ้อมยังไม่มีอาวุธเลยไม่ใช่เหรอไม่เอา
ไม่
ไหนเล่น
ไปก่อนเลย
ไปเลเวลดิพาไปเลเวลดิพาไปครับเลเวลดิพาไปครับรถพอว่ารถน่าจะพอแถวเนี้ยขับไปได้หมดเลยโถไปเลยโถไปโถไปเลยโถไปโถไปเลย
ไปดิไปละเวท
พาไปครับปากชวนไปหลามไป
อุ้มไปก็ได้นะเนิร์ดอุ้มเนิร์ดเอ้ย
เยอะจัดเลยเว้ย
แล้ว